อ่ะโจรผู้ร้ายอาชญากรรมอะไรก็ยังเยอะเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ทั้งไทยเราเองทั้งต่างชาติเข้ามาสร้างเรื่องสร้างราว สร้างปัญหาให้กับเราเองนะแล้วก็ใช้บ้านเราเป็นฐานนะครับสร้างปัญหานะไปที่ต่างประเทศครับ จับกันยังไม่หมดสักทีนี่วันนี้จับหัวหน้าแก๊งนะหนูฟังครับ ฉ้อโกงกันข้ามชาติเลย เหยื่อคนจีนนะครับโดนไปเกือบ100 ล้าน มันหนีมาเสวยสุขอยู่ที่เมืองไทยเราครับท่านผู้ฟัง พลตำรวจตรีคงกฤษเลิศสิทธิกุลครับผู้บังคับการตำรวจทางหลวง จับกุมตัวนายจื้อ อาจื้อ นายจื้อใช่ไหมนายจื้อนี่คนไทยใช่ไหม อายุ 43 ปีสัญชาติไทยครับนางสาวชมัยพรอายุ 41 ปีคนไทยเหมือนกัน นะนี่ก็ข้อหาช่วยเหลือซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวแล้วก็อีกคนหนึ่งจับด้วยชื่อว่านายทูครับอายุ 39 ปีอันนี้เป็นคนจีน โดนข้อหาต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจับทั้ง3คนได้ที่ ถนนพหลโยธินตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองตาก ก็สืบเนื่องจากขณะตำรวจทางหลวงตากเขาขับรถออกตรวจตราความเรียบร้อยไปตามถนนพหลโยธินในพื้นที่จังหวัดตากครับเจอรถยนต์ต้องสงสัย2คัน ก็จอดอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากครับ ก็สังเกตเห็นรถทั้งสองคันมีการเคลื่อนย้ายชายชาวต่างชาติลักษณะคล้ายชาวจีนจากรถกระบะไปรถยนต์อีกคันหนึ่งพร้อมสัมภาระ ก็จึงเข้าทำการตรวจสอบก่อนจะพบว่าผู้ชายคนนี้คือนายทูครับคนจีน นะตรวจสอบก็ไม่สามารถที่จะมีหลักฐานการเข้าเมืองมาแสดงได้ โดยมีนายจื้อและก็นางสาวชมัยพรผู้ต้องหาคนไทยทั้งสองรายคอยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่จับหมดทั้ง3คนสอบสวนนายทูยอมรับแล้วครับว่าเป็นต่างด้าวลอบเข้ามาในเมืองไทยจริงๆขณะที่นายจื้อกับนางสาวชมัยพรก็ยอมรับอีกเหมือนกันว่าได้รับการว่าจ้างให้ขับรถพานายทูเนี่ยเข้าไปชั้นในของประเทศ นอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติเชิงลึกนายทูคนนี้เนี่ยนะ เป็นไม่ใช่ต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองธรรมดาทั่วๆไป แต่เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญตามหมายแดงของประเทศจีนนู่นนะครับบทบาทมันเป็นหัวหน้ากลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติรายใหญ่เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์และฉ้อโกง มีความเสียหายกว่า 95 ล้านบาทไทยนะครับมีผู้เสียหายกว่า 590 ราย นอกจากนี้ยังพบเงินหมุนเวียนในบัญชีสูงถึง 257 ล้านหยวนนะหยวน นะครับนะ นี่ก็เท่าไหร่ละเกือบพันล้านเหมือนกันนะครับแหม เจ้าหน้าที่เอาตัวไปขยายผลหน่อยโดยเฉพาะไอ้ทูนี่นะ มันจะเข้าไปชั้นในทำไม มันจะไปกรุงเทพใช่ไหมมันจะไปทำไม นะครับอันต้องขยายผลหน่อยแหละ นะมันแอบมาทำอะไรนะในบ้านเราเมืองเราอีกบ้างหรือเปล่า